สวัสดีครับวันนี้น้องเฟกก็จะปาไปล่าไข่มดแดงไปซี่ไข่มดแดงครับ
ครับ ดูอุปกรณ์ครับ
Wow.
มันจะมี มี
อันนี้ติดใส่ไข่ครับ
แบบ
นี่อันนี้แป้งครับ
แป้งครับ
อันนี้ก็จะใส่ไข่เหมือนกัน
ไอโอเค
อันนี้ติดซีครับ
แล้ว อันนี้สิอุปกรณ์เขา อ๋อสิน้องเฟซ อ๋อโถยาวขนาด อันนี้เพราะมันอยู่สูงเนาะ น้องเฟซจะไปชี้ ครับ ไป เดี๋ยวเอาไปกัน คนยกเอาไว้คนน้อยคนน้อย เออไปแบบคนยกละ
มันก็
ต้มอุปกรณ์กันรุดเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดการลูก ไป แตว ไหนรุด จะไปกันดิ นุ่ง ท่านหนึ่งในเด้อ รุดละ ไข่มดมันมีหลายครับเดี๋ยวต้องไปตามล่าดู
เจอแล้วครับสองหังครับ
เอาอยู่ไหนดูแล้ว
หนึ่งหังสองหังครับ
อ๋ออยู่บนนะโอเคอันเดี๋ยวเดี๋ยวคนไทยเป็นน้องเฟซนะครับ เออป้าจะเป็นคนสอน
อ่ามดตัวมาเต็มเลย
น้องแรกพ่อครับ
บ่ได้ครับ
รู้ อ่ะ
เอ๊ะ ตัวเดียว
ใครเอ๊ะบ่บ่บ่ได้เลย
โอ้ป้ามันครบฟิตตั้งไหนเต็มเลย
ตัวตัวทอดก็มามาแล้ว
อ้าย
หางนี่หางหางเนาะ หางนี่กับหางปุ่นโอเค มาเอานี้
กลัวมันโคตรเจ็บ
อันนี้ยาวไป อันนี้ก็ได้อันนี้
หนึ่งสองสาม โอ้ย ใครต้องมาเต็มเลยปั๊บ
หางนี้ใครบอกก็ได้
ไหนว่าเขารู้แล้ว
อืม เอาเอาหมดไปลงหน่อยนี่ เดี๋ยวก่อน
บุคยเยอะได้อยู่
แป้งใส่เลย เป็ด มาแป้งแป้ง ตัวนี้ โอ้แป้งโรยกันนะครับ
ไม่ได้ใครมันบ่หลายนะครับ
เริ่มได้ละ มา ได้มาน้อยหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องสิ หลายๆตีกัน
คุณต้องลงน้ำผมมาดิ
โอ้มด เอาเด็กโดนโดนมดนะครับตอนนี้